พร้อมไป
เอาเลยเอาเลย
เอาเล่นปะ
เออ
เล่งไปใส่ลูกหนูเลย
เออเอา เฮ้ย เอาแบ่งให้จับ
เหรอ
สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับบ่าวทีนหำใหญ่กี่โพน้อยครับมื้อนี้กะมาอยู่ มองเก้ามองเดิมนะครับผมไอ้ซื้อผู้มานะครับผมเป็นผู้3 นิ้วนะครับผมผู้3 นิ้วกะ น่าจะเคยจุดแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะคันบ่จะคันจำบ่ผิดนะแม่นครับผมมื้อนี้กะอยู่บ้านกูเซียนะครับผมอยู่กับไอ้บ่าวแฟงแล้ววันนี้กะไอ้ช่างแบงค์นะครับผมช่างแบงค์ค้ำฝาฟาด กะ เพิ่นก็เป็นผู้เฮ็ดไอ้ตะไลบั้งไฟเนี่ยผมเฮ็ดขายนะครับผมนี่ครับซื้อไอ้เฟซของเพิ่นนะครับผม เพิ่นก็ขายนะครับเพราะนะครับราคาเพิ่นก็สิกินราคาหลายอยู่ต่างจากเจ้าอื่นนะครับผมเพิ่นเป็นคนที่แบบกินราคาหลายคันขายบั้งไฟคือตะไลนะครับผม กะผู้ใดสนใจกะ บ่ต้องซื้อดอกไปซื้อเจ้าอื่นดีกว่าเพิ่นขายแพงนะครับผมเอามาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังนะครับมื้อนี้เอาครับผมไปเบิ่งครับ เอานี่แหละครับผมช่างแบงค์ค้ำฝาฟาดใส่เงยนานมาดู
สายากูเมียกูได้ตังค์มากูก็ขี้เกียจใช่ปะ
<laughs> กำลังเฮ็ดหยังเนี่ย
กำลังไล่หลวด
ไล่ลวด
ครึ่งหลวดครึ่งหลวด
อันนี้สี่จุดหยังนี่
คู่ครับ
จุดพลุนะครับผมนั่นจุดแรกจุดที่เขาเริ่มทายนะครับผมนี่จุดที่สอง แล้วนี่ก็จุดที่สามที่ไปฮอดใส่ช่างแบงค์
หอดคู่นี่แหละ
ไก่บ่
ฮะ
สุดเสียกเตี๋ย
สุดหลวด
สุดลวด
ลวดอันนี้ก็สั่นแต่ผู้หลวดมันที่เงาเลย
เอาครับผมมาเบิ่งครับผมอันนี้สิเป็นพลุ3 นิ้วไหมเนาะเขาเคยจุดมาก่อนบ่
แม่น ใช่เคยอยู่แต่ผู้ดัง
เขาเคยแม่นบ่
บ่ผู้สามนิ้วเคยแต่ผู้ดังผู้สีมันเคย
เคยผู้ดังผู้สีบ่เคย แม่นนะครับผมหนาสีแม่นหนาสีจำมาผิด
บ่ผิดดอก
บ่มันเป็นผู้ดังไงมันผู้สี
เออ
อันนี้เป็นผู้สีนะครับผม ราคาคันผู้ใดถามซื้อก็สิประมาณ220 บาท แม่นบ่วะ
แม่น
แม่นในผู้เขียน กะหาซื้ออะไรครับผมตามร้านขายคู่สังฆทาน
แม่นสังฆภัณฑ์
ข้างนานาธรรม
ก็ดีเลยว่าโฆษณาให้ความ
อะ มาเบิ่งครับผมว่ามันสิแตกงามบ่สิจุดช่วงประมาณใดแรงจังหน่อยหรือว่าจุดเลย
จังน้อยนี่ละจังน้อยก็นี่ละต่อแล้วจังน้อยก็คำแล้ว
นี่นะครับผมจังหน่อยกับค่ำแล้วนะครับผมอากาศสิให้มันอยู่ประมาณ 6:30 นน่าสิมืดแล้วเพราะช่วงนี้หน้าหนาว
แม่น
เอาละครับผมเอาถ้าเบิ่งขึงทางบุญนะครับผมผู้ก็ยังมาเบิ่งบาทนี้ว่าเป็นจังได เอาละครับผมนี่บ่าวแฟง
ทำไง สิบัวน้อย
เพิ่นก็มาเรียนน้ำมือเนี่ยเรียนอยู่ไสก่อน
ไอ้ผมไอ้ ผมจบม.6 แล้วแต่ว่าผมเล่นอยู่นำรถแห่
โอ้ไอ
มื้อนี้ว่าง
นักดนตรี
ของอิหยังของอิหยัง
ไอ้ แล้วแต่รถแห่สิเช็กมาครับ
โอ้บ่มีตายตัว
แม่นครับบ่เล่น
บ่มีตายตัวนะครับผม
แล้วก็ของมาตาย
ผู้ใดสนใจติดต่อได้กันนี่นะครับผมเฟซ บ่าวแฟงกะ
ไส
นั่นละแล้วขึ้น
<laughs> สิตัดต่อใส่
ใส่ ผมก็หาว่าอย่างนี้กันเด้อมาเดี๋ยวนี้ก็ถามยังสิเนาะ
ใส่
ใส่
หยอกหยอกคลิปหยอกคลิปหยอก
เอาที่ดึงไงไอ้นี่ ดึงไงนี่
ฮะ
ดึงเลย
อ่ะ อีหยัง
ลัก
ฟาดหนาซะเนาะ เพิ่นก็ กำลังตอกนะครับผมปกติเพิ่นก็เป็นคนตอกเก่งช่างแบง มักตอก เอา
หามเอ้ย
มักตอกมักแท่งใส่ไอ้ผู้ล่ะ
เดี๋ยวท่านเดี๋ยวมา ปิดบ่วะ
เนี่ย ต้องขึงให้ลูกหนูแลนมาเนี่ยเนาะ
โอ้ยคืนผิดทางเต็ม
อีหยัง
นั่นดิ
ต้องขึงให้ลูกหนูแลนมาเนี่ยเนาะ
แม่น
มีคนถามซื้อไอ้ขายบ่ลูกหนู
ไอ้ก็ซื้อมาคือกันไหมไอ้สิขายยังไงไอ้บ่ได้เฮ็ด
แม่น สูฟังไว้บัดนี้ซื้อมาคือกัน <laughs> ซื้อมาคือกันคันแม่นซื้อก็สิได้แล่นไปซื้อให้กันละเบิ่งส่งแล้วนี่ ลูกหนูซื้อมาเท่าไหร่35
แม่นครับ
35เนาะ
เว้าดีแต่ว่ามักแล้ววะ
35นะครับผมเอา
35ครับคันซื้อมาขาย 50
ซื้อมาขายหัวขายสู50 บาทเหรอ
ซื้ออยากได้ซื้อเอา
อยากได้ก็สิขาย50แล้วบัดนี้ นี่นะครับผมลวดสลิงนะ ยามมื้อแลงก็สิได้ไปต่องานสร้างแบงค์ยามมันขี่ไก่หมู่บ้าน
เตะปาก
หัดข้อเอา นี่นะครับผมมาเบิ่งผู้บัดนี้ตัวผู้สิอยู่ราคา220 บาท นะครับผมสำหรับผู้ใดอยากซื้อนะครับเขาสิขายให้ลดราคากันอีก250
บ้านเป็นคนถือหัวขวานทั้งหมด
แม่นครับผม ผู้ใดสนใจนะครับผมเฮาอยู่ค่ายเจ้าพ่อหนองบัวคันอยากซื้อก็ไปซื้อค่าย ลุงอีสานมักมวนได้ <laughs> เจ๊งเบิ่งแล้วนี่ค่ายนี่
วีเศร้าถ่ายคลิปแล้วมึง
<laughs> ฮะ เอาเศร้าถ่ายคลิปสิไปเฮ็ดไสล่ะคลิป มาเบิ่งครับผมผู้เอาไปใส่ผู้อ่ะ
วนอยู่รถ
เอาไปเบิ่งผู้อยู่บุญเลยครับผม เอาละครับผมมาบาดนี้กะ อันนี้นะครับผมบังผู้3 นิ้วแม่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ก็สิเป็นลูกหนูนะครับผมที่เขาแลนน้ำงานนะครับผมกะอันนี้
งานเบาทิน
ทดลองไว้เพื่อหอดงานสร้างแบงกะสิได้เอาตัวนี้นะครับผม
เตะปากยักบาทเลย
ตัวนี้วะ
บ่บ่บ่
ถือใจบ่ดิ
บ่
เอาเทียเดียวตัวนี้น้ำงานได้
บ่บ่
นี่นะครับผมกะเพิ่นซ้อมไว้ให้เทียหอดมือหนึ่งหอดงานเพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดนะครับผมเอา
กูสิซ้อมมาได้เลยมึงก็ดี
<laughs> เอาเข้าขาดีได้ปะ อันนี้ผู้ขนาด3 นิ้วนะครับผมสนใจสั่งซื้อได้ที่ค่ายใด
ตอนนี้พันมีไข่ที่รถ
แม่นบ่
เออ
ซื้อได้ที่ข้างนานาธรรมนะครับผม
เอาที่นี่ว่าซื้อมาแต่ไข่อยู่ของ
บ่โปรโมทขายผู้อื่นเดี๋ยวเขาผิดหวังไงขายไข่อย่าขวางเขาผิดหวัง
บ่คือเก่าอย่างเดียว บ่คือเก่า
ตัวนี้นะครับผม35 บาทมีคนหลายคนนะครับผมสอบถามว่าไอ้ครับอยากซื้อน้ำไอ้ขายให้ได้ครับตัวละ50 บาท ร่วมค่าส่งน้ำนี่ สูเสียเวลาแห้งอยู่มาซื้อน้ำคุณ
สร้างหม้องอื่นดีกว่าครับ
แม่นนี่นะครับผมกะซีมีไอ อันนี้ล่ะเขาเอื้อนไอ อิหยังนะ
อิหยังนะมีแต่อันบางๆครับบ่มีอันหนาอยู่
นี่ไหม บ่มีอันนะเดี๋ยว
<laughs>
อิหยังบางๆนี่
ฮะ
อิหยังบางๆนี่
นี่ใส่อันบางๆใส่ดำมีคนถามมาหลาย
นี่ไหม ใส่ดำคือมันติดไฟเร็ว
แมน
แม่นบ่
แมนครับแมน
ขายบ่
บ่ขายครับ
บ่ขาย
เฮ็ดว่าแต่ใส่อย่างเดียว
ขอได้บ่แล้วกัน
บ่ได้ครับ
ขอบ่ได้
ขี้ที่
นี่แหละครับผมกะเลี้ยงน้อยกับจุดแล้วอันนี้นะครับผมเป็น ลูกพลุ3 นิ้ว พลุ แสง
สี
พลุสี เอาแสงกับสีกันเดี๋ยววันเดียวกันเดี๋ยวแบ่ง
น้องเขาเบิ่นคือกันเลยล่ะ
โอ้ตายแล้ว นี่นะครับผมเป็นทั้งสี่นะ เป็นก็จังหัวจุกนุ่มนะครับผม
เป็นจังซี่แหละมึงก็แปลได้แต่แนวมึงมักเนาะดิ
<laughs>
มันว่ากูเฮ็ดโคมก็ว่ากูเล่น
คือจังไฮโลไอรีเด้อไอ้โคมตกแล้วนะครับผมไปตกอยู่เพชรบูรณ์เนี่ยเนาะ
แม่นครับแม่น
เขาโทรกลับมานะครับผม
เขาเจ้าเพิ่งโทรมามื้อก่อนเนี่ยครับเพิ่งฮู้ข่าว
เมียนรถเขาเสียหลักเขาโทรมา
กูก็ยิงเงินแต่แนวนี้แหละ
เมียมึงเอ้ยปล่อยโคมไปรถกูเสียหลักให้เงินมา200เขาว่า อยู่เพชรบูรณ์ อ่ะ มาเบิ่งบัตรนี่
แปลงไม้ก่อนครับแปลงอันนี้ไม้ก่อนถอถึงมันบ่ดี
แม่นบ่
แม่น
นี่นะครับผมจุดแรกอยู่นี่ จุดที่สองนะครับผมสี่อยู่ เอา
ไกลเติบ
พูดนะจุดสองจุดสามอยู่พุ่นนะครับผม สีอยู่ประมาณคือเก่าที่เราเคยจุดละไอของคลิปก่อน
แต่ว่าเรามันสิไกลกว่าเก่าจักหน่อยอยู่
สีไก่เก่าๆจักหน่อยอยู่นะครับผม
แต่ก็บ่หลายเด้
เอา ถ้าเบิ่งช่วงฟ้าคำแรงจักหน่อย ให้มันมืดลงจักหน่อยนะครับผมยังสิเริ่มจุด หมอจอกับงานสร้างแบงค์เพิ่นมักช่วงแรงๆนะครับผมเอา จังไปเบิ่งกันตอนจุดครับผมเอาครับจังไปเบิ่งครับ
ยังก็มีแต่กูผู้เดียวเถอะเนาะ ช็อตเขาบ่บุเฮ็ดฟ้าฟ้าก็ได้
เอาพี่น้องครับกะอันนี้จุดแรก แม่นบ่
แม่นครับ
ก็มัดลวดขึงใส่นะครับผมแล้วก็เอาลูกหนูไว้ในจุดแรกซื้อกระเสียให้มันแล่นไปน้ำยังซี่นะครับผมไปอยู่จุดที่สองบัดนี้ ก็ไปเรื่อยๆนะครับผมให้มันฮอดจุดที่สองก็ เฮ็ดจังไดอ่ะมันจังสิติด 100% มันมีสูตรบ่
จั่งใด
นี่ล่ะเฮ็ดให้มันติดต่อเนื่องกัน
โอ้ยก็บ่ยากล่ะกันเฮ็ดใส่ดำมันก็ติดเบิดนั่นล่ะ
ใส่ดำคือติดแล้วก็เป็นใส่บั้งไฟชนวนนี่เด้
แต่ว่ามันบ่ติดดอกใส่เขียวมันติดยากอยู่ดอก
มีโอกาสติดหน่อย คันเว้าตรงๆมีโอกาสติดหน่อยเนาะ หน่อยเลย นี่นะครับผมก็สิไล่มาฮอดหม่องนี้นะครับผมหม่องต่อไม่ต่อนี่แล้วบัดนี้ก็ ลูกหนูอีกลูกนึง อยู่ใส่หลังน้ำใหม่บ่
มันกินดิ
โอ้อยู่นี่ จุดกะสิแรงพอดีก็ถือว่าคลิปนี้สิเป็นการคล้ายๆฉลองหมื่นซับ
คล้ายๆแต่ว่าบ่แม่น
คล้ายๆได้บ่แม่น ฉลองเดี๋ยวยังฉลองนะครับผมอันนี้จุดไปก่อน
เฮ็ดแนวเฮ็ด
อีหยังคือได้หยัด
ชนวนดำดิจั่งเข้าง่าย โอ้ย ลืม
ชนวนดำมีคนถามซื้ออยู่แต่บ่ขายแม่นบ่
แม่นนะมันเฮ็ดยาก อันตรายบ่อยากขายให้ดอก
มีสูตรบ่ว่ามันต้องเฮ็ดประมาณใด มือจังใด
ก็แล้วแต่ขายมันเฮ็ดบ่คือกัน
บ่คือกัน
แม่น
ใน YouTube มีคนขายบ่เฮ็ดนี่
อ้ายก็บ่รู้เดะ
น่าจะ
น่าจะมี หรือน่าจะบ่มี ก็บ่ได้แน่ใจ สิมีแต่คนส่วนมากสิว่าผมบ่บอกสูตรมือผมบ่แม่นผมขี้ถี่เดะ
แต่ว่าก็ขี้ถี่อีหลีหั่นแหละ
บ่แม่นมันอันตรายก็บ่อยากจะพึ่งเฮ็ด บ่แม่นว่า บ่สอนเด้ว่าคันมาเฮ็ดฮอดหม้องสิบอกเบิดซุแนวเลย
แม่นบ่
บอกไปรับเป็นอาชีพเจ้าของได้เลยบ่เคยตั๋วพร้อม
เปิดคอร์สบ่นี่
บ่เปิดคันอยากเฮ็ดมาเฮ็ดเลยมีแต่ฟรีครับฟรี ฟรีเบิด
แม่นบ่
แม่น
เป็นหยังถนนมันเมือน
แม่นมันเลยต้องฟรีอย่างเดียว
เอา มาเบิ่งครับผมอันนี้สิเป็นตัวที่สอง นี่ล่ะตัวนี้ก็สิแล่นไปใส่ผู้โดยตรงเลยบัดนี้ ผู้ก็สิอยู่หันนะครับผมพูนสุดทางพุ่น นี่ล่ะก็สิแล่นไปโดยตรง ก็สิแบบแตกเลยบัดนี้มันใจจักเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ให้จักเปอร์เซ็นต์
มั่นใจอันไหน
นี่ล่ะเรียงว่ามันสิไปฮอดภูแล้วมันไหลเลื่อนแบบบ่ติดขัด
เออก็ 100% พุ่นล่ะ
ร้อยเลยเด้อเดี๋ยวนี้
แม่น บ่เผื่อเด่นถ้ามันติดแล้วเที่ยนั้นมันก็ติดแล้วเดะมันสิมีปัญหาอิหยัง
มันก็บ่แน่
เออมันมีก็แล้วแต่มัน
เอาครับผมจังไปเบิ่งอีกบัดนี้
นี่มาเบิ่งเด้อนี่ครับวิธีต่อ 100% นี่
เอากระม่วนใส่นี่แหละ
ถ้าแม่นเฮาแม่นครับเฮามาพันใส่นี่ได้หลายเลย
สิให้ไอ้ลูกหนูตัวนั้นนะครับผมแล่นมาจากฝั่งนี้แล้วมาถือกไอ้
นี่ครับคันเฮ็ดไว้นี่ได้หลาย 100% เลยนี่
เฮ็ดให้ไอ้ลูกหนูตัวนั้นมาถือกไอ้ชนวนดำ
แม่นครับมันจะสิ 100% เลยพันไว้หลายๆบ่ต้องไปย้านเปลือง
แม่นชนวนดำก็สิไปใส่ตัวลูกหนูนะครับผมลูกหนูก็สิแล่นไปใส่ผู้บัดนี้
นี่ติดแท้ 100%
ทางบุญก็ต้องเฮ็ดคือกันแน่เนาะ
แม่นครับ
ชนวนดำใส่กับผู้
อันนี้ก็สิติด 100% นี่เบิ่งไว้นี่ พันให้มันหนาๆเลยบ่ต้องไปย้านมันเบิด
เอานะครับผม
บ่ต้องไปย้านเปลือง
เดี๋ยวฟังพูดบาทนี่
วันนี้เรียนลงหาผู้แล้ว
เอาพี่น้องครับมาหอดปลายแล้ว
ตั้งผู้บัดนี้
ไปตั้งผู้นะครับผม นี่แหละ มืดแล้วนะครับผมสร้างแบงค์หันหน้ามาดู
ครับผมกำลังตั้งบั้งผู้
หันหน้าข้างคนนี้ดู เฮ็ดเป็นโป๊กไงเฮ็ดเป็นโป๊ก นี่แหละครับผมบังผู้นะครับผมราคา220 บาท เฮาบ่มีขายนะครับผมกะ ผู้อยู่ใส่กันหนาสิมีอยู่แล้วแหละนะ
แม่นครับมันก็ซื้อมาจูดให้เบิ่งคือกันครับแต่ยามออกงานก็อีกแบบหนึ่งครับคนละแบบอยู่ ออกงานอาจสิเป็น4 นิ้ว
อันนี้3 นิ้ว
แม่นครับเอาเบิ่ง
นี่นะครับผมโตผู้เดี๋ยวถ่ายกัน ให้ออกไกลจากกางเกงนะ นี่นะครับผม ย้อนลงบาทนี่ การย้อนนี่มีสูตรบ่
บ่ครับย้อนลงไปซื่อๆส่ำนี้ก็พอแล้ว บ่มีทรงมีสูตรอิหยัง มีแต่เน็กไท
<laughs> กาสีทาอยู่ประมาณจักช่วงแรงๆนะครับผมให้มันลงตัวครับกว่านี้ก่อน ให้มันแบบว่า คำกว่านี้ เห็นไฟเห็นสีอย่างเต็มที่นะครับผม เอาบาดนี้ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่แบบเรียบร้อยแล้ว
ต้องเฮ็ดขั้นตอนนี้ให้ดีที่สุด
ต้องให้นี่นะครับผมนี่คันอยากให้เต็มที่ก็ต้องนี่แหละ
ขั้นหลายๆ
ชนวนดำมันให้มันมาใส่นี่ครับพันหลายๆให้แบบลูกหนูแลนมากนะครับผมถือความร้อน มันก็สิไหลเขานี่บัดนี้ ใส่นี่บาดนี้ต้ม หูตาแตก นี่นะครับผมกะเซขั้นตอนวิธีน่าจะประมาณสำนี้นะครับผมอ่ะจังไปเบิ่ง ช่วงประมาณทุ่มนึง ก็น่าอีกสักประมาณจัก20-30 นาทีนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้มัน6 โมงกว่าแล้ว ก็น่าจะทุ่มนึงน่าสิแล้วขั้นตอนพอดี
ไป
จังไปเบิ่งนะครับผมเอาเรียบร้อยแล้วมาสร้างแบง
เนี่ยครับเรียบร้อยเดี๋ยว
ไปเบิ่งตอนจูดเลยครับผม
จะยิงเลยมัน
เอายิงเลยแบบนี้
ทำหนีล่าให้เราเมื่อย
เอาละครับผมพี่น้องครับการสีเริ่มไอ้จุดแล้วนะเอียงอ่ะ ลิงล่มเดี๋ยว
นิ่งร่มยังไงเดี๋ยวนี้
เอา
แม่งเขาหัว
<laughs>
ตอนเอาได้มือนี้มันดิเขาว่าสิล่างเบิ่ง
เอาเลยป่ะเนี่ย เอาละครับผมบาทนี้
พร้อมไป พร้อมไป
เอาเลยเอาเลย
เอาเล่นป่ะ
เออ
เล่งไปใส่ลูกหนูเลย
เอา เฮ้ย อะไรไงจับ โอ้
แก้ว
นัดเดียว จบเกม
สุดยอดครับ ปล่อยออกจากจุดนี้จุดเดียว
เอาละครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมคันบ่มักก็ฝากกด dislike ให้นำด้วยครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผม มันใหญ่แม่เอาครับผม
เบิดแห้งแล้ว
พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ